สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกครับผม <coughs> หว่านข้าวแล้วพอดีฝนตก บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นึ่งข้าวพี่น้อง โอ้ย ควันหมๆเลย แม่ครัวเฮาน้ำบ่ทันอาบ หน้าซวยแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ตื่นเช้าๆ มื้อนี้เฮาได้น่องไก่ครับผม น่องไก่ นี่ เฮาสิมา
ขาโอ้ย ขาโอ้ย
ขาโอ้ยบ่ นี่ครับผม ขาโอ้ย แพรวากะล้างทำความสะอาดแล้วก็มาบั้ง บั้งเนี่ย แล้วเพิ่นก็มาตำเครื่องครับผม มื้อนี้เพิ่นตำเครื่องมีพริก กระเทียม ตะไคร้
ไทย
พริกไทยครับผม เพิ่นสิมาหมักเข้ากันแล้วเพิ่นสิเอาไปนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ตำหยาบๆ พอหยาบๆ พี่น้อง ตำให้ความหอม ตะไคร้เฮาก็ตำไปเลย มันสิหอมสมุนไพรครับผม นี่ ขอโทษขออภัยเด้อครับผม เฮ็ดแนวกินแล้วจั่งสิไปอาบน้ำพี่น้อง หน้าก็อาจสิมันๆแหน่ เนาะ แล้วคนไปอาบน้ำมาแล้วมาเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งกะ มันก็เหี่ยออกเนาะ มันก็ร้อนอ้าว แต่ว่ามื้อนี้มันก็อาจบ่ร้อนอ้าวดอก แม่นบ่แพรวา
ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง
ฝนตกเบิดคืนครับผม ก็ใส่เสื้อบักกะแลงแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่านี่ล่ะครับ
เด้อพี่น้องมากินนึ่งไก่นำกัน
นึ่งไก่บักขาโอ้ย เขาเอิ้นขาบ่แม่ อิหยังก็ถามแต่เมีย
ฮะ
สากกระเบือนี่ตีหัวเอาจักบาทเด้เมียว่า
ถามดีแท้
บ่ฮู้จักฮอดขาโอ้ยปีกไก่บ่ บักนี่แม่ เพิ่นแล้ว ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง หยอกเมียเล่นซื่อๆ มักถามนะ เอา เพิ่นตำ
เอาไว้แน่
เอาหยัง
มันหอย
โอ้ยน้ำมันหอยมีเป็นแกลลอน มีเป็นกุลุด เอา
ใส่รสดี
ใส่รสดีพี่น้อง ใส่รสดี
อ๋อ
ใส่ผงนัว ใส่ไปโลด ใส่ น้ำมันหอยแกลลอนหนึ่งครับผม
ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยก็ใส่ถ้าบ่ย้านเค็ม ซีอิ๊วขาวครับผม นี่ครับ หมัก อันนี้ใส่สูตรอนามัยเด้อครับเอาช้อน คนถ้าธรรมดาเอามือขยุมเอาเลยนะ
มันพริก
เพราะมันพริกมันแสบมือบ่แม่
แม่น
นี่ครับผม ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไก่เฮา
เอาหมักไว้ก่อนจักหน่อย
หมักไว้ก่อนแช่ ตู้ไว้ก็ได้ จัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ให้มันเข้านี่เนาะ ตัดใบตองมาห่อง นึ่งใส่ซึ้งบ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้โอเค อ่ะ เดี๋ยวจักมาเบิ่งพี่น้องหมักไว้ก่อน
จ้ะหมักไว้นี่ล่ะ
น่องใหญ่ๆเลยนึ่งใส่ซึ้ง
เดี๋ยวเขามานึ่ง
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ดู อุ้ยโดนเลยแล้วพ่อเนาะพ่อ
เพราะว่าตาหน่อยก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ก็ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ข้าไป ตื่นเว้ย ตื่นปึ๊บแต่งตัวกินข้าวไปเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงมาก็ แค่ว่าก็ เตรียมกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วบ่มีคนถ่ายให้มึงน่ะนะ เดี๋ยวตาหน่อยไปตัดใบตอง แต่งซึ้งให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คุณภรรยาก็ปิดแก๊สเอ้าคือบ่ปิดเลยแม่ แก๊สน้อยเรามีแล้วเด้ ไปเติมให้แล้ว
น้ำมันหนึ่งจุดแห้ง
เออติ น้ำมื้อหนึ่งแห้ง น้ำมื้อหนึ่งแห้งหม้อข้าวไหม้เด้แม่
บ่ทันได้แห้ง
ติ หม้อข้าวไหม้ข้าวไหม้หม้อแหมเขาเอิ้นแหมแม่
เออข่อยรู้อยู่
บ่ย้านบ่รู้แหม บ่มีแนวส่ายเราก็ส่ายในหวดนี่แต่ว่าหวดนี้บ่แม่นหวดซิปแหมพี่น้อง
เป็นหัวทราย
หวดทราย หม้อหนึ่ง โอ้ยเหลือหลายอยู่
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ใส่ ฝนตก
มันตกเบิดคืนเลยเดี๋ยวนี้ แต่หน่อยบ่ได้ยินฮอดฟ้าฮ้อง
ว่า วันหยุดสิ
เปี้ยงเปี้ยงอยู่
ติ
ข่อยก็ย้านข่อยลุกขึ้นมาปิดโทรศัพท์
เออ เดี๋ยว
ย้านมันผ่า
แปลว่า ส่ายข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาหน่อยพาไปเบิ่งบรรยากาศที่ตาหน่อยขนดินมื้อวานโอ้เมียแอแล โอ้น่ะ ขนไปสุดพุ้นพี่น้อง ขนเป็นคู่บ่ทันสะอยู่ ที่แรกตาหน่อยว่าสิสะอันละ หรือตาหน่อยสิเฮ็ดเป็นกองดินขึ้นจั่งซี้ เป็นคือจั่งคันคูเอาไว้ปลูกดอกไม้นำ ปลูกดอกไม้ต้นน้อยๆแหม ขึ้นเรียงตามฟุตบาทไป เดี๋ยวแต่งดีๆครับผม เดี๋ยวสิสะออกอยู่ดอกพี่น้อง ย้านน้ำมันหง ย้านนี่เนาะ สะออกให้มันเสมอฟุตบาท ขนเมียอีกแล้ว จนกองดินหมดหน้าบ้าน เดี๋ยวตาหน่อยไปตัดใบตองให้แพรวาก่อน ต้นไม้ต้นไหลก็เริ่มเขียวแล้ว หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายเดือนเนาะ นี่ ล้างแล้ว ฮองใบตองพี่น้อง เอาไก่ลง อุ้ย งามบ่ ว้าว ปิ้งไก่สมุนไพร นึ่งจั่งซี้ก็แซ่บพี่น้อง กินกับแจ่วบัดนี้
ตำก็ได้
พอ ฝาปิด เปิดไฟอ่อนๆไว้ครับผม ตุ๋นไว้ หม้อล้างมาใหม่เด้อ บ่แม่นดอกมันถืกฝน เดี๋ยวตาหน่อยสิย้ายเถียงนาอยู่ โอเค เดี๋ยวแพรวาสิมาตำแจ่ว นี่ ตำแจ่ว อันนี้ขู โอ้ย อันนี้
พริกหยวก
พริกหยวกย่างดีๆครับผม บ่ย่างกะคั่วกะใส่กระทะเอากับพริกจินดาเฮานี่ล่ะ ปอกหอมปอกกระเทียมครับ ส่ำนี้ล่ะ แนวกินเช้าเฮา โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ มากินข้าวนำกัน
อืดๆอยู่ตอน
จ้ะ
อาบน้ำแล้วก็อืดๆคือเก่า <laughs> มันร้อน
ไปก่อน พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง นึ่งสุกๆ ตำแจ่วพริกหยวก กินกับเนาะ บ่ถ่ายถึงตอนจบเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่า โอ้โห เดี๋ยวไปกินด้วยกัน